จริงๆแล้วหมี่ก็ไม่ได้หายไปไหนนะ เวลาแล้วที่แบบเอออยากจะปล่อยเพลงของตัวเองบ้างอยากมีเพลงเดี่ยว เนี่ยหมายถึงว่าหนูชอบไอ้เมโลดี้ท่อนนี้หรือว่าเราตัดเข้าเป็นท่อนนี้เลยได้ไหมมันจะแปลกจริงๆเรารู้สึกว่ามันเป็นโชคชะตามากๆเออโอ้ย oh my god เขาทำเพลงให้ฉัน Hello ทุกคน BameeKT กลับมาแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้มีจะมาพาทุกคน Q and A แล้วก็มาดูว่าช่วงนี้มีทำอะไรมาบ้างเนาะอ่ะดูจากคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นะ เดี๋ยวจะตอบให้หมดเลย โอเคไหม
บะหมี่หายไปไหนมา
จริงๆแล้วหมี่ก็ไม่ได้หายไปไหนนะ ยังอยู่ในโซเชียลมีเดียอยู่นะจ๊ะ แต่ว่าที่หายไปก็คือไปสอนร้องเพลงมาอ่าแล้วก็ไปทำงานไปสร้างตัว
บะหมี่ทำอะไรอยู่ในช่วงนี้คะ
จริงๆ ช่วงนี้ก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์เนาะแล้วก็เป็น brand influ ของแบรนด์อะไรเงี้ย แต่ว่าที่ทำหลักๆเลยก็คือเป็นครูสอนร้องเพลง เพราะว่าหมี่ได้มีโอกาสไปเรียนเสริมทางด้านร้องเพลงกับครูฟิล์มแล้วก็ทางสถาบัน Modern Vocal Training แล้วก็เลยแบบว่าชอบในการแบบว่าถ่ายทอดความรู้เรื่องการร้องเพลง เดี๋ยวแปะคลิปไว้ให้ดูว่าแบบสอนเด็กๆยังไง ก็มีตั้งแต่แบบเด็กๆ ไปจนถึงแบบว่าวัยรุ่นเลยอะไรแบบนี้ แล้วก็มีสอนคุณพ่อคุณแม่เด็ก ๆ ด้วยนะ มีเคยไปร้องเพลงกับพี่นานาด้วยร้องตามสยามนี่แหละ
บะหมี่คิดถึงการร้องเพลงไหมคะ
จริงๆก็คิดถึงเรียกว่ารักเลยดีกว่าแบบมีเป็นคนที่รักในการร้องเพลงมากๆ ตั้งแต่จำความได้เลยนะ อย่างแรกเลยคือร้องเพลงกับพ่อแม่ตั้งแต่เด็กแล้วก็จับเปียโนเล่นเปียโนร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กเลย แล้วก็มีโอกาสช่วงหนึ่งได้ไปทำงานแบบเป็นศิลปิน แล้วก็ออกมาสอนร้องเพลงเนาะ ตอนนี้คิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่แบบจะทำอะไรเป็นผลงานตัวเองออกมาจริง ๆ เป็นผลงานเดี่ยวอ่าเราก็แบบกำลังทำอยู่นั่นเอง
ผลงานอะไรกระซิบได้ไหมคะ
ก็จริงๆก็ยังบอกไม่ได้ เพราะว่ายังทำไม่เสร็จ แต่ว่าเดี๋ยวพาไปดูเป็น sample เล็กๆแล้วกันเนาะ
อันนี้น้องอยากให้มันมีท่อนโซโล่ป่ะหรือว่าไม่อยาก
โซโล่เบาๆ จริงๆแล้วอะหนูอะรู้สึกว่า
อืม
ไอ้ part part แรกอะหนูไม่มีปัญหาเลยไอ้ครึ่งครึ่งแรกที่พี่แบบว่าทำมา แต่ว่าอาจจะแบบรู้สึกแบบว่าเนี่ยหมายถึงว่าหนูชอบไอ้เมโลดี้ท่อนนี้หรือว่าเราตัดเข้าเป็นท่อนนี้เลยได้ไหมมันจะแปลกไหม
เออ เฮ้ยพี่ว่าได้อยู่นะเพราะว่ามันก็ดูเป็นแบบว่า
ล็อกใช่ปะเนี่ยล็อกมงปะเนี่ยรู้ผลอยู่แล้วฉันล็อกมงเธอนะเนี่ยมาอย่างนี้
โอเค
แล้วก็พี่ห้ามแอบดู
อะไรนะ
ทำไมถึงกลับมาทำเพลงเดี่ยวเหรอ
ก็จริงๆแล้วเมียแต่งเพลงไว้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แล้วก็คือแต่งไว้เยอะค่อนข้างเยอะเพราะว่าชอบแต่งเพลงเนาะก็รู้สึกว่าอ่ะตอนนี้สร้างตัวได้ประมาณนึงแล้ว <laughs> แล้วก็คิดว่าถึงเวลาแล้วที่แบบเอออยากจะปล่อยเพลงของตัวเองบ้างอยากมีเพลงเดี่ยว
งั้นอย่างนี้ให้ใครทำบีทแล้วรู้จักกับคนนั้นจากที่ไหนคะ
จริงๆเรารู้สึกว่ามันเป็นโชคชะตามากๆ เออ คือแบบว่าปกติอะเป็น influ อยู่ใน TikTok ใช่ป่ะเราก็เล่น TikTok อยู่แล้ว แล้วทีเนี้ยก็แบบว่าแต่งเพลงไว้อยู่แล้ว ทีนี้ก็แบบ เอ๊ะ เราจะทำดนตรีจากไหน ไถ feed TikTok ไปเรื่อยๆ แล้วไปเจอแบบ beat หนึ่งคือมันสะดุดหูมากๆเลยอะฟังเรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยทำไมแนวเขามันใช่เลยวะมันแบบ เฮ้ย มันได้ มันได้มากเลย ก็เลยเข้าไปส่องโปรไฟล์เขา แล้วเขาก็เขียนว่า เอ้ย เขาทำ beat ขาย รับทำเพลงอยู่นะ เออ คนคนนี้คือใครใช่ปะเขาคือพี่มิก <laughs> ทุกคนงงว่าพี่มิกไหนเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู ซึ่งพี่มิกอะคือเขาเป็นศิลปินด้วยนะตอนแรกอะเอาจริงๆปะแล้วไม่รู้ว่าเขาแบบเป็นศิลปินเพราะเราแบบก็ถือว่าฟังเพลงน้อยนะไม่ได้ฟังเพลงเยอะขนาดนั้นแล้วแบบพอรู้แล้วแบบโอ้ยโอ้ my god เขาทำเพลงให้ฉัน
งั้นขอแอบถามแนวเพลงที่จะออกมาหน่อยได้ไหมคะ
ก็จะเป็นแนวแบบว่า Bameekt เลยออกแนวแบบว่าสดใสแล้วก็เป็นความแบบว่า เฮ้ยอยากอุบไว้ก่อนอะแต่ว่าอะถ้าบอกได้อะไรก็คือแบบว่าดูมีความเป็นหมีดูจากลุควันนี้เนาะ
อืมขอถามถึงแรงบันดาลใจในการทำเพลงนี้หน่อยค่ะ
ได้เลย ก็แรงบันดาลใจเพลงนี้มาจากแบบเหมือนแบบ feel ประมาณว่าเราไปชอบคนคนหนึ่งแล้วเราไปเจอเขาเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบคนคนนี้เลยแบบเราเล็งไว้ที่เขาเลยคนเดียวแบบต่อให้เจอใครอีกหลายๆคนแล้วก็ไม่ได้ชอบไม่ได้สนใจแหละคนเนี้ยคือใช่เลยถ้าบอกประโยคเด็ดคือมันจะรู้ชื่อเพลงเลยยังยังอุบไว้ก่อน
แล้วเพลงนี้จะปล่อยมาเมื่อไหร่เหรอคะ
คิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะในสองเดือนนี้แหละไม่เกินสองเดือนนี้ใช่ค่ะ ตอนแรกที่พี่มิกได้ยินโจทย์เพลงแล้วพี่รู้สึกยังไง
ก็ตอนแรกเอ่อได้ฟังเพลงที่น้องส่งมาครับก็รู้สึกว่ามันมันเป็นคำที่แบบว่าเออโดดเด้งขึ้นมาอะไรเงี้ยทำนองเพลงที่ร้องมาอะไรเงี้ยมันก็เอามาทำเป็นดนตรีได้ง่ายไม่ยากอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าไม่น่าจะแบบยากแล้วก็คนฟังน่าจะติดหูได้ไม่ไม่ยาก
ถ้าให้ช่วย spoil เพลงของ Bameekt มาสักนิดนึงนี่จะ spoil ยังไงดี
เป็นเพลงที่สำหรับเอาไว้ส่งให้กับคนที่ชอบครับผม
เออให้พี่มิกพูดอะไรกับ Bameekt ที่กำลังจะทำเพลงออกมา
ก็อยากให้แบบว่าตั้งใจทำผลงานออกมาให้ต่อเนื่องนะครับเพราะว่าฟังจากเพลงแล้วมันก็มีความติดหูแล้วก็คิดว่าเพื่อนๆที่ที่ได้ฟังเพลงอ่ะก็น่าจะชอบครับผม
ไปให้พี่มิกฝากผลงานตัวเองหน่อยอะ
ก็ถ้าเป็นช่องทางการติดตามของเรานะ ไอ จี ก็ M I C K H W A นะครับหรือขึ้นตามนี้ก็ได้ถ้าเป็นวงที่เราทำอยู่ก็ชื่อ Wish นะครับ W I S H นะครับ ก็สามารถมาติดตามผลงานได้นะครับหรือว่ามาให้ทำเพลงให้ก็ได้ครับ
โอเคค่ะทุกคนนี่ก็คืออยากจะให้ทุกคนอ่ะรอติดตามแล้วก็รอชม เอ็ม วี เพลงนี้ก็ตั้งใจทำมากๆเลยนะคะก็ยังไงทุกคนก็สามารถติดตาม BameeKT ได้ที่ช่องทางต่างๆที่ขึ้นตรงนี้เลยเนาะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง BameeKT ด้วยแล้วก็จะทำเพลงออกมาเรื่อยๆนะจ๊ะบ๊ายบาย ก่อนจะถ่าย เอ็ม วี หมี่ก็แวะไปทำสวยที่ลาพูลิต้าคลินิกก่อน สิ่งที่มาทำก็คือทำ HIFU ทำให้หน้าเรียวไปเลยนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ Q Switch ก็คือลบรอยสิว บอกเลยว่าที่ลาพูลิต้าคลินิกคือบริการดีมาก แล้วก็ราคาน่ารักมากทุกคน ขอตัวไปทำสวยต่อก่อนนะ